ปัญจทางเวทิตะโบวิญญาอิติสุปฏิปันโนปังคาวตโตสวาคัสังโฆจอปะฏิปันโนปังคาวตโตสวาคัสังโฆยะยัปปิปันโนปังคาวตโตสวาคัสังโฆสภาฏิปันโนปังคาวตโตสวาคัสังโฆยะทีดังเทบตาริปุริสายุคานิอัตาปุริสายุา

စေတဝါမောနိနောတနိသဒ္ဓါဘဝန္တေသိကြံအင်္ဂလနိ